ครับ ก็สวัสดีนะครับพี่น้องชาวอินทผลัมทุกท่านนะครับ วันนี้ได้รับพัสดุนะครับ แต่เช้านะครับเป็น อินทผลัมพันธุ์ นอร่านัวนะครับ จากสวนพะเลเชอนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับด้วยกันนี่แหละครับ อยู่สุรินทร์เหมือนกันนะครับ เป็นน้ำใจของ คนทำสวนอินทผลัมนะครับ ส่งมาให้ชิมนะครับ และ แอดมินนะครับก็ส่งสายเทพไป นะครับให้ท่านชิมเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้มา โอ้โหนะครับ สายพันธุ์นอร่านัวนะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ แพคเกจจิ้งน่ารักมากครับ ครับ เดี๋ยวจะมาชิมกันนะครับว่า รสชาติของเจ้านอร่านัวนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับสำหรับเจ้านอร่านัวนะครับก็ เป็น ต้นอินทผลัมที่ได้มาจากต้นหนอนำเข้านะครับ ต้นหนอนำเข้านะครับแต่เดิม เป็น หน่อของอเมดอาหารนะครับแต่ว่า หลงมานะครับ หลงมาเป็นเจ้านอร่านัว ครับ ก็นำมาเรียงกันนะครับก็จะเป็น ตัวแรกก็จะเป็นสายเทพนะครับต้นที่1นะครับ คำว่าสายเทพนี่ก็คือ เป็นชื่อที่เราเรียกตาม ที่ท่านเจ้าของเมล็ดนะครับ เรียกเอาไว้ว่าสายเทพนะครับจริงๆก็ เทพไม่เทพเดี๋ยวก็ มันก็ขึ้นอยู่กับ คนปลูกนะครับแล้วก็รสชาตินะครับ นะอินทผลัมก็คืออินทผลัมนะครับคงไม่มีรสชาติคงไม่หนีกันมากมายนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ลูกใหญ่นะครับสายเทพต้นที่4นะครับ แล้วก็ นางเอกของเราในวันนี้นะครับก็คือนอร่านัวนะครับ ก็จะมีจุดสีชมพู นะครับคล้ายๆเบรมนะครับ คล้ายๆเบรมนะครับ เห็นว่ารสชาติก็ไม่หนีจากเบรมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาชิมกันครับ มาดูสายเทพต้นที่1นะครับ สายเทพต้นที่1นะครับ ตอนนี้หมดแล้วนะครับ ท่านที่ จับจองมาก็ไม่ได้นะครับหลายคนเลยทีเดียวนะครับหมดไปแล้วนะครับหมดไปก่อน นะครับก็ยังไงก็ ขอเป็นปีหน้านะครับปีหน้า จะพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็ โดยการเอาเกสร ต้นที่ดีๆมาใส่นะครับเกสรตัวผู้อาจจะเป็นสวิตไคโรนะครับ หรือ แดงอินเดียต่างๆนะครับ ให้มีตัวเลือกที่หลากหลายนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะนำเมล็ดไปต่อยอดนะครับไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ครับ เดี๋ยวจะมาชิมรสชาตินะครับของเจ้า สายเทพต้นที่1นะครับ ตอนนี้อายุครบนะฮะครบนะครับ150วันแล้วนะเกิน น่าจะเกินมานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะครับชิม หวานมากแล้วครับ ความที่เนื้อเยอะนะฮะเนื้อเยอะ แล้วเปลือก นะ เปลือกเขาจะหนานิดนึงนะครับ แต่หวาน มา เยอะเลยนะครับเนี่ย ไม่มีเครื่องมือที่จะทดสอบ ความหวานนะครับ วัดองศาบริกนะครับก็ ใช้ลิ้นเอานะครับ ฝาดเนี่ยแทบไม่มีแล้วไม่มี คือปกติของอินทผลัมนะครับก็ จะติดอยู่นิดหน่อยตรงเปลือก แต่ก็ไม่ถือว่าฝาดนะครับ ไม่ถือว่าเฟื่อน นะครับ ก็โอเคนะครับ กับสายเทพต้นที่4นะครับ โอ้ผมขอโทษครับผมเรียงผิดเนาะ ต้นเมื่อกี้นี่เป็นสายเทพต้นที่4นะครับ <laughs> ทานโทษครับ ตะกี้เนี้ยนะครับเป็นสายเทพต้นที่4ต่อไปเป็นสายเทพต้นที่1นะครับ เนี่ยต้นที่1นะครับ เมื่อกี้ผมเรียงผิดนะครับ นะครับ ต้นที่1จะออกดำๆนะครับ ต้นที่4นะครับจะออกสีแดงๆนะครับเนี่ยครับสีแดงๆนะครับ ต่อไปนะครับมาชิมต้นที่1นะครับเมื่อกี้ต้นที่4ชิมต้นที่4ก่อนนะครับ นี่เป็นต้นที่1นะครับเปลือกเขาจะออกดำๆนะครับ สีเนี่ยแบบ ไม่มีใครเหมือนเลยไม่เหมือนใครนะครับ กรอบกว่านะครับความกรอบ เนื้อกรอบกว่านะครับชัดเจนนะครับ ต้นที่4เนื้อจะ ออกจะเหนียวเหนียวหน่อยนะครับ ต้นที่1เนี่ยจะร่วนนะครับ ร่วนมากกว่านะครับ โอเคนะครับ ต่อไปมาดูเจ้านอร่านัวนะครับ นอร่านัว นะครับ ทรงผลเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเทียบทรงผลนะครับ นี่ครับ ต้นที่1นะครับ ต้นที่4สายเทพต้นที่4นะครับนอร่า นะครับ นี่ครับ นะครับ ลองเทียบดูนะครับก็ ไซส์ยุโรปอเมริกานะครับกับไซส์เอเชีย <laughs> นะครับ โอเคนะครับแต่รสชาตินะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยมาชิมนะครับนอร่านัวตัวนี้นะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ หวาน แหลมนะครับ ไม่มากเท่าไหร่นะครับก็แต่ มากกว่า2ตัวนี้นะครับ มากกว่า สายเทพทั้ง2ตัวนะครับ แต่เนื้อเนี่ยครับเนื้อนุ่มนะครับนุ่ม นะครับ เคี้ยวไปแล้วเนี่ยไม่มี เรียกว่าไม่มีกากเลยแทบไม่มีกากตกค้างเลยนะครับ อินทผลัมนะครับเวลาเราทานไปเนี่ยเวลาก่อนที่เราจะกลืนนะครับมันจะมี กาก ติดอยู่ที่คอนิดหน่อยนะครับ กากที่เราเคี้ยวนะครับ แต่นอร่าเนี่ยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย มีน้อยมากนะครับ แทบจะว่าจะละลายในปากได้เลยนะครับ สุดยอดครับผมว่าผ่านครับแถมมีความหอมนะครับความหอม หอมติด กลิ่นน้ำผึ้งแต่ก็ไม่ใช่ว่า น้ำผึ้งจ๋าซะทีเดียวนะครับคือว่า มีปลาย ความหอมนิดๆนะครับ ของน้ำผึ้งนะครับ อร่อยจริงๆครับ นะครับ สมราคานะครับสมกับที่ ต้นพันธุ์เนี้ยหายากนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านอร่าเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นเบรมนะครับสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็เป็นได้นะครับ ก็คล้ายเบรมเหลือเกินนะครับ แต่ถ้ารสชาติของเบรมนะครับทั้งเบรม125แล้วก็ เบรมหนอ คูเวตนะครับ เนี่ยถ้าได้ เห็นว่าเหมือนกันนะครับไม่หนีกันกับนอร่าเท่าไหร่นะครับ ก็โอเคนะครับสายพันธุ์นี้น่าปลูกครับ มีอนาคตที่ดีนะครับ แต่สำหรับเจ้าสายเทพเนี่ยนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับของสายเทพนะครับ นะ ลูกที่ใหญ่นะครับจุใจนะครับ ความหวานก็ไม่แพ้นะครับ แต่มีกากไฟเบอร์มากกว่าแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ อินทผลัมนะครับ ทั้งสายเทพต้นที่1นะครับ สายเทพต้นที่4แล้วก็นอร่านัวนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากท่านช่วยกด ไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง บ้านสวนปลายน้ำ Date Palm and Avocado ของเรานะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับเราจะ ทำคลิปดีๆนะครับมาให้ท่านได้ชมใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ